คำหยาบที่สุดที่พี่เคยพูดอะ คำว่าอะไร ไอสัตว์ไอสัตว์พูดป่ะพี่
ทำไมวะทำไมวะ
โอ๊ย
เฮ้ย
เคยโกรธที่สุด
เตะเก้าอี้ไปไม้หักมาเลยก็มี
โตเตะเก้าอี้ไม้หักมาแล้วอย่างเงี้ยเหรอคนไม่เคยรู้ว่าก่อนจะเป็นพี่โต๋ศักดิ์สิทธิ์จะได้เข้าไปอยู่ใน
จริง จริง
Mission 4 Project
จนทางผู้ใหญ่ท่านที่นั่นโทรมาว่าเขาคุยกันแล้วนะเขาบอกว่า เขาคิดว่าแบบเด็กผู้ชายกับเปียโนตัวนึงอ่ะ มันไม่ work หรอก มันยังขายไม่ได้ เราเสียใจเราบอกเลยเราเสียใจไหมเสียใจ
เสียใจดิ
อายุ 16อ่ะเราบอกว่าสิ่งที่ฝันไว้ต่อชีวิตเฮ้ยมันยังขายไม่ได้ว่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนค่ะอยู่กับซานินะคะรายการเบาได้เบาจากวันนี้นะจ๊ะแขกรับเชิญของเราต้องบอกเลยว่าเป็นผู้ชายที่เขาเรียกว่าเทพบุตรคนหลายคนชอบถามว่าเฮ้ยมึงพี่เขาเคยโกรธปะวะคือเป็นผู้ชายที่ดีมากอยากได้เป็นผัวมากแต่ขอโทษตอนนี้เขามีเหมือนจะมีสี่ภรรยาแล้วกำลังจะแต่งงานจริงจังกันแล้วแต่ก่อนจะไปคุยกับเขาเราต้องบอกเลยว่าชีวิตเราเนี่ยจะไปเจอผู้ชายที่แบบดีเป็นเทพบุตรแค่ไหนก็แล้วแต่นะแต่พอถึงวันหนึ่งวันนั้นของเดือนน่ะมึงเข้าใจปะเทพบุตรคนนี้เขาจะทนเราได้หรือเปล่าเพราะว่าการที่แบบเป็นผู้หญิงแบบเราเนี่ยมันจะมีวันนั้นของเดือนวันนั้นของเดือนมันทำให้เกิดอะไรขึ้นมีทั้งสายแดก
มีทั้งสายเหวี่ยงสายวีน
คือนิดหน่อยมึงก็รู้สึกหงุดหงิดแล้วอะอันนี้เทียบกับตัวเองนะแค่นี้ไม่พอนะสิวก็มาเพราะฉะนั้นค่ะวันนี้ซานิมีผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งที่เข้าใจหัวอกชะนีแบบเราเจี๊ยกๆมากๆเลยคือไอเดย์ไอยอนซึ่งมีคนส่งมาให้แล้วคนส่งมาคือใครจ๊ะพี่กุ้งไปเจอเขากันเลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่กุ้งค่ะพี่กุ้ง
สวัสดีค่ะ
หนูเกริ่นไปยาวมากว่าเฮ้ยวันนั้นของเดือนมันจะมีปัญหาแบบนี้เกิดขึ้นทั้งอารมณ์ด้วยทั้งสิวด้วยอยากให้พี่กุ้งช่วยแนะนำหน่อยว่าเฮ้ยไอเดย์ไอยอนเนี่ยมันช่วยเรายังไงบ้าง
ได้เลยค่ะน้องซานิพี่กุ้งขออธิบายแบบนี้ก่อนดีกว่านะคะเนื่องจากเราตั้งใจจะทำออกมาเป็น2กระปุกนะคะเพื่อต้องการที่จะให้ใส่สารสกัดได้ปริมาณมากเพียงพอตามงานวิจัยนะคะและแต่ละกระปุกก็จะโฟกัสอย่างตรงจุดเรามาเริ่มจากกระปุกแรกกันก่อนนะคะนั่นก็คือกระปุกสีเทาไอยอนพลัสนะคะตัวนี้จะเน้นการดูแลผิวสารสกัดหลักที่จะพูดถึงก็จะมี HACP นะคะหรือว่าไตรเปปไทด์คอลลาเจนจากปลานะคะตัวที่2นะคะก็คือ phytoceramide หรือว่า Light Oleaceramide นะคะเป็นการสกัด ceramide จากข้าวนะคะซึ่งสามารถเสริมสร้างผิวเราให้มี ceramide ตัวที่3นะคะก็คือ Acerola Cherry หรือว่าสารสกัดจากตัวเชอร์รี่ acerola นะคะเป็น natural ascorbic acid ให้กับผิวเราตัวที่4นะคะคือ Pure Soft หรือว่า ubiquinone ตัวสุดท้ายนะคะนั่นก็คือมัลติวิตามิน A B C D E ยกมาทั้งหมดเลยนะคะสำหรับคนที่ต้องการดูแลผิวกุ้งว่าตัวนี้ก็ตอบโจทย์
แล้วสำหรับซานินะซานิว่าส่วนผสมพวกนี้คือถูกใจผู้หญิงหลายคนมากแต่ว่าเชื่อว่าหลายๆคนจะต้องคิดเหมือนซานิเลยว่าและไอตัววิตามินอ่ะมันมีผลจริงๆไหมมันช่วยให้แบบผิวเราดีขึ้นจริงๆไหมแล้วเวลาแบบเราจะทานมันจำเป็นต้องทานจริงๆไหมพี่กุ้ง
พี่กุ้งขออธิบายอย่างนี้ดีกว่านะคะผิวเราทุกๆคนนะคะจะเสื่อมลงตามวัยนะคะไม่ว่าจะเป็นริ้วรอย photoaging คอลลาเจนที่ถูกสร้างได้ลดลงและถูกทำลายมากขึ้นในแต่ละคนในแต่ละวัยนะคะวิตามินจึงเป็นส่วนสำคัญส่วนหนึ่งในการนำมาช่วยปัจจัยเหล่านี้นะคะ
แต่ว่า คือไม่ใช่ดีงามแค่ตัวนี้นะ มีอีกตัวหนึ่งนั่นก็คือตัวไอเดเขาบอกว่ามีวิตามินอัดแน่นเหมือนกันให้พี่กุ้งบอกนิดนึงนั่นก็คือตัวนี้ค่ะพี่กุ้งบอกหน่อยสิว่ามันดียังไง
ถ้าจะพูดถึง iDay ก็ต้องนึกถึง UV นะคะ เป็นปัจจัยหลักเลยที่ทำให้เกิดผิวเสื่อม ฉะนั้นสารสกัดหลักๆเนี่ยจึงเป็นสารสกัดที่มีงานวิจัยที่พูดว่าสามารถลดกระบวนการอักเสบจากแสงแดดได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสารสกัดจาก Red Orange Complex นะคะ สารสกัดจาก Oligomeric Anthocyanin หรือว่า Grape Seed นะคะ แล้วก็ Acerola Cherry และตัวสุดท้ายเลยคือ Mangosteen Extract นะคะกำเนิดมาเป็น iDay อีกตัวหนึ่งนั่นเองค่ะ
คือเรียกได้ว่าคือหลากหลายจริงๆแต่นอกจากจะทาน2ตัวนี้แล้วเนี่ยเรายังต้องดูแลตัวเองควบคู่ไปด้วยถูกไหมคะพี่กุ้ง
จริงๆแล้ววิตามินเป็นแค่ปัจจัยหนึ่งในการดูแลผิวนะคะเรายังคงต้องทำวิธีการอื่นๆช่วยในการดูแลสุขภาพทั้งภายในและภายนอกไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอพักผ่อนให้เพียงพอดื่มน้ำให้มากๆนะคะแล้วก็ลดความเครียดและใช้วิตามิน supplement เหล่านี้เป็นตัวปัจจัยเสริมเท่านี้ละค่ะก็จะมีสุขภาพที่แข็งแรงทั้งจากภายในแล้วก็ภายนอกควบคู่กันไปค่ะ
งั้นคราวนี้พี่กุ้งแนะนำให้หน่อยได้ไหมว่าเวลาทานต้องทานยังไงคะ
จริงๆวิธีการทานคือง่ายมากๆเลยนะคะตัวไอเดเม็ดสีส้มจะแนะนำให้ทานก่อนออกจากบ้านทุกวันตอนเช้านะคะส่วนตัวไอยอนจะทานเวลาไหนก็ได้นะคะก่อนอาหารหลังอาหารท้องว่างหรือเอาง่ายๆเลยสามารถทานคู่กับไอเดตอนเช้าได้เลยค่ะ
สาวๆ ฟังกันให้ดี วันนี้พี่กุ้งมีโปรโมชั่นมาฝากเป็นโปรแบบเซ็ตนะ ไอเดและไอยอนคุ้มมากๆค่ะ 1 แถม 1 ราคาเหลือเพียงแค่ 750 บาทนะ ยังไม่พอ อ่ะ จัดไปเลย โปร 3 แถม 3 ราคาเหลือเพียงแค่ 2,100 บาท จากราคาปกตินะมึง 8,100 บาท ตกใจป่ะโหยตกใจมาก และโปรที่คุ้มไปกว่านั้น โปร 5 แถม 5 ราคาเหลือเพียงแค่ 3,200 บาท จากปกตินะ 13,500 บาท บวกลบคูณหารแล้วคุ้มจ้ะ เพราะฉะนั้นใครที่สนใจนะจ๊ะ สามารถไปกดในลิงก์นะ แคปชั่นหรือว่า top comment หรือว่าจะสแกน QR code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอได้เลยแบบง่ายๆเลยนะคะ วันนี้นะซานิต้องขอขอบคุณด้วยพี่กุ้งนะ ที่มาให้คำแนะนำทุกอย่างเลย แล้วก็ผลิตภัณฑ์ดีๆ ซื้อเขาได้เลยปังมากจากขายของก็เสร็จแล้วตอนนี้เราไปคุยกับผู้ชายดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวเราจะกินวิตามินแล้วแบบอารมณ์เราจะดีขึ้น วันนี้แขกรับเชิญของเราทำให้กูต้องติดกระดุมถึงขั้นหนึ่งคอ ให้ดูมีสกุลลุนชาติแต่ก็ได้เท่านี้แหละแขกรับเชิญของเราคือต้องบอกเลยว่าตั้งแต่เด็กเลยนะ ตอนเป็นทารกเลยนะเขาร้องเพลงแบบร้องโด โดเขาร้องได้โน้ตเดียวเขายังเด็กอยู่ แต่พอโตขึ้นมา โด จะโดสูงคือ พี่หนูขอโทษนะถ้าวันนี้หนูพูดคำหยาบอะพี่เอาต้อนรับเลยค่ะพี่โตค่ะพี่โตสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ใครไปเชิญมา
เอาจริงๆนะพี่พอรู้ว่าต้องมาแบบสถานีเบาได้เบานะพี่กะอยู่เลยว่าถ้าเกิดวันนี้พี่ไปไม่เป็นอะไรเนี่ยพี่จะมีสองอย่างคือพี่จะบอกว่าเบาได้เบากับพี่จะเล่นโน้ตโดโดโดอย่างเดียวเลย
ตลอดเวลา
บอกว่าช่วยก็ได้เบาๆแกะกระดุมก็ได้นะจะแกะให้แกะให้หรือว่าไม่สบายๆไม่ได้ต้องรีบร้อน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหนูทำอย่างนี้ดีกว่าเหมือนพนักงานธนาคารดิ
โอเค
คือพี่โตมาแล้วกูก็ไม่รู้ว่ากูจะต้องพูดยังไงโอ้ยเอางี้ถามเรื่องแรกเลยพี่โตคำหยาบที่สุดที่พี่เคยพูดอะ คำว่าอะไร
พูดปกติเวลาอยู่กับเพื่อนอ่ะก็พูดกันปกติ
ไอ้บ้า
เอ้ยเบาไปนี่คือไม่เคยคิดว่าพี่พูดคำหยาบเนี่ยจริงเหรอ
ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์พูดป่ะพี่
ทำไมวะทำไมวะ
โอ๊ย
ทำไมอ่ะ
ไอ้เหี้ยเคยพูดไหม
เอาก็ปกติมึงส่งพรมาดิ
เราไม่เคยคิดไงว่าพี่โตจะแบบมีมุมแบบพูดคำหยาบแบบเพราะว่าเราเห็นภาพพี่โตก็คือครับได้เลยนะอะไรอย่างเงี้ยตลอดเวลาเลยอะ
ผมว่าเวลาเราอยู่กับเพื่อนอะเราก็จะมีอารมณ์ที่มันเป็นอยู่กับเพื่อนผู้ชายเป็นปกติก็มีผมมาบ้างไม่ใช่แบบเฮ้ยว่าไงเธอไม่มีไม่ใช่อย่างนั้น
เหรอ
เป็นคนปกติผมเป็นคนปกติ
โอเคสบายละกู
พี่แกะ
เพราะว่าเปิดว่า
พี่แกะให้
คือคนอะคิดว่าเรียบร้อยมาตลอดแต่ดีแล้วคือคนจะได้เห็นอีกมุมนึงเคยโกรธที่สุด
เคยปกติเลยเตะบอลก็มีโมโหทำงานบางทีก็มีโมโหไม่ได้ดั่งใจก็มีโมโหเตะเก้าอี้แบบไม้หักมาเลยก็มี
โตเตะเก้าอี้ไม้หักมาแล้วอย่างเงี้ยเหรอ
จริง จริงถ้าคนทำงานกับผมอ่ะอาจจะถามทีมงานได้เลยคือปกติอ่ะ
เป็นคนดุไหม
เป็นคนดุแล้วก็เป็นคนเงียบนะคือถ้าคิดว่าจะทำอย่างเงี้ยก็จะเอาอย่างเงี้ยนอกจากคุณมีเหตุผลที่ดีกว่ามาบอกผมว่าทำนี้เถอะทำนี้เถอะคุณมาคุยเหตุผลกันแต่ถ้าไม่งั้นผมจะเอาอย่างเงี้ย
สมมติเป็นงานโชว์ของเราเองอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเราก็แบบเฮ้ยเราอยากทำแบบนี้นี่คือโชว์ของเราเราทำได้หรือวันนั้นซาวแบบไม่พอใจเราก็มีดุมีอะไรบ้าง
ได้ ก็มีบ้างแต่จริงๆแล้วถ้าเกิดอยู่บนเวทีแล้วล่ะแล้วถ้าเกิดมันเกิดผิดพลาดอะไรพี่ก็จะชิลนะเพราะว่าพี่รู้สึกว่ามันผ่านไปแล้วมันไม่มีประโยชน์ที่จะไประเบิดหรือไปอะไรใส่ใครเพราะมันผ่านไปแล้ว เราพูดได้ในมุมว่าครั้งหน้าอย่าให้เป็นอย่างนี้อีกแต่เราไม่ต้องมาโมโหกับเรื่องที่มันผ่านไปแล้วถูกป่ะ
อย่าเป็นอย่างนี้ แค่คำนี้กูก็ตายแล้วว่ะครั้งหน้าอย่าให้เป็นอย่างนี้อีกอะ แต่ว่าไม่มีใครรู้เลยว่าก่อนหน้าที่พี่โตจะมาแบบอ่านปากของฉันนะ เนี่ย คนไม่เคยรู้ว่าก่อนจะเป็นพี่โต๋ศักดิ์สิทธิ์จะได้เข้าไปอยู่ใน Mission 4 Project ดินน้ำลมไฟอย่างงี้มีใครบ้างนะพี่
พี่โดมพี่เจมส์ใครวะ
เจมส์จอนนี่พี่บอยปะ
ใช่
อ่า
พี่จะไปแทนใครตอนแรกอะ
ไม่ได้แท้เลยตอนแรกยุคนั้นเป็นยุคบอยแบนด์กำลังฮิตแรปเตอร์ลิปออยอะไรเงี้ย9 ขวบเนี่ยพี่เริ่มเล่นเปียโนในโบสถ์
9 ขวบเหรอ
9 ขวบเล่นเลยที่โบสถ์มือเปียโนเขาออกพอดีแล้วจนแบบ14 15อะไรเงี้ยก็มีค่ายใหญ่ๆอย่างเงี้ยมาบอกว่าจะลองไป cast ไหมก็เลยมาขอคุณพ่อคุณพ่อไม่เคยให้ไปนะนี่คือสิ่งที่ทุกคนแบบเข้าใจผิดทุกคนเข้าใจว่าคุณพ่อเป็นนักดนตรีแล้วก็เป็นคนดันให้เข้าวงการผิดนะคือคุณพ่อเป็นคนที่ไม่อยากเข้าวงการเลย
เขาเคยมีเหตุผลบอกเราไหม
เขาเล่นดนตรีมาตลอดชีวิตแล้วเขาเลิกในวันที่มีครอบครัวในวันที่มีเราเพราะอยากจะอยู่กับลูกเขาก็บอกว่าการเข้ามาวงการมันไม่ได้สนุกสนานนะโตก็เลยไม่อยากให้เข้าอยากให้มีดนตรีในชีวิตเฉยๆด้วยความที่เป็นเด็กนั้นเราชอบเราก็ซ้อมเราอยากเป็นเราก็ขอคุณพ่อขอว่าขอไปเถอะสมัยเราอ่ะมีแค่ไม่เขาเรียกว่าไม่ฝั่งลาดพร้าวก็ฝั่งอโศกเราก็ไปทั้งสองที่เลยไม่ค่อยได้ร้องเพลงเท่าไหร่หรอกวันนั้นก็เป็น screen test อย่างเดียวให้เล่นเปียโนคีย์บอร์ดเล็กๆนิดหน่อยอะไรเงี้ยจนทางผู้ใหญ่นั้นที่นั่นโทรมาว่าเขาคุยกันแล้วนะเขาบอกว่า เขาคิดว่าแบบเด็กผู้ชายกับเปียโนตัวนึงอ่ะ มันไม่ work หรอก มันยังขายไม่ได้
เขาพูดอย่างนี้ตอนนั้น
พูดอย่างนี้ก็สะเทือนนะ เขาบอกว่าเอางี้แล้วกันแต่แบบตอนเนี้ยกำลังทำวงใหม่อยู่เลยแบบเนี้ยอารมณ์แบบ Mission 4 Project แบบอย่างนี้เลยบอยแบนด์เลยบอยแบนด์อย่างเงี้ยเดี๋ยวโตเป็นมือคีย์บอร์ดแล้วเดี๋ยวหาสมาชิกอื่นๆมารวมกันออกเลยทำเลย
เพราะว่าตอนนั้น เขาเล่นดนตรีแต่ละชิ้นทุกคนพี่เจมส์ตอนนั้นเขากองถูกปะล่ะ
ใช่ ก็เดินก็ไปถามคุณพ่อนะตอนนั้นอายุ16เองถามคุณพ่อคุณพ่อบอกว่าตัดสินใจเองก็กลับมาคิด แล้วก็โทรกลับไปบอกเขาว่าแบบพี่ครับผมไม่เป็นไรครับผมไม่ทำมาครับไม่เป็นไรเขาก็ตกใจเขาบอกว่าเอ้าผู้ใหญ่โอเคแล้วเนี่ยทำเลยแต่ไอตอนนั้นน่ะก็เสียวๆนะเพราะว่าเรากำลังรู้สึกว่าเรากำลังบอกปัดข้อเสนอที่
ดีมากเลยนะตอนนั้นอะ
ทุกคนรอคอยอยู่ป่ะว่าเด็กๆทุกคนก็รออะไรเงี้ยแต่เรารู้สึกว่าเราโตมากับภาพในหัวเราที่เราอยากจะ
ถูกต้อง
เล่นเปียโนเราอยากจะแต่งเพลงเอง produce เองเล่นเปียโนเองร้องเองเอาเปียโนมาอยู่ข้างหน้าเราเสียใจเราบอกเลยเราเสียใจไหมเสียใจ
เสียใจดิ
อายุ 16อ่ะแล้วบอกว่าสิ่งที่ฝันไว้ต่อชีวิตเฮ้ยมันยังขายไม่ได้ว่ะได้ยินคำนี้ตอนอายุ 16ก็รู้สึก
ให้หนูตอบเขาไป
<laughs> เข้าใจฝั่งเขาดีแล้วก็ทางเราเองเราก็กลับมาแล้วก็ไม่เป็นไรไปทำอย่างอื่นเราสามารถมีอาชีพอื่นโดยเล่นดนตรีเป็นงานอดิเรกได้พี่เป็นสไตล์โตมาแบบเด็กเนิร์ดอะตั้งใจเรียนอะไรเงี้ยแล้วตอนแบบม.ปลายเนี่ยได้เลือกด้วยว่าจะไปเรียนสายหมอเลยหรือเปล่าหรือว่าจะไปเรียนสายบริหารอะไรเงี้ยเราก็คิดว่าเราเรียนบริหารธุรกิจละกันมันจะได้แบบทำหลายอย่างได้แล้วก็เล่นดนตรีไปด้วย
คือถ้าเป็นหมอเนี่ยมันหนักมากเหมือนกัน
ใช่มันหนักมากๆก็เทอมแรกก็ได้ 4.00 แล้วก็พยายามเรียนให้ดีๆอันนี้อวดนิดนึงอันนี้อวดนิดนึงเพราะไม่จะบอกว่าทุกอย่างในชีวิตมันมีราคาหมดเราอยากเรียนให้ดีๆใช่ไหมเราแบ่งเวลาไปซ้อมดนตรีสิ่งที่เราต้องจ่ายคืออะไรบ้างเราอาจจะไม่ได้เดินเที่ยวเหมือนคนอื่นไม่รู้จักหรอก
อันนี้เล่าหรืออวด
RCA ผับไม่เคยไปเลย Center Point สยามคืออะไรไม่เคยเดิน
ไอ้ที่เป็นน้ำพุอะนะ
ไม่เคยเดิน
ลงไข่มุกก็ไม่รู้จัก
ไม่รู้จักถึงแม้เป็นคนชอบกินอะไรที่มีนมๆก็ตามแต่ก็แบบ
จำได้จำได้ เขาบอกเขาชอบกินอะไรที่มีนม
อุตส่าห์โยนให้แล้วก็ไม่เล่น
ชอบเหรออ่ะได้นี่
ไม่ใช่เนี่ยแต่ก็ไม่ได้รู้สึกขาดนะแต่แค่มันเป็นราคาที่เราต้องจ่ายเพราะว่าเราอยากจะเรียนไปด้วยแล้วก็เล่นดนตรีไปด้วยไงนี่คือเป้าหมายในชีวิตเลย
แล้วมันมาประกายพุ่งได้ยังไงว่าโอเคนี่คือแบบมีคนมาเห็นแววเราแล้วว่าคนนี้แหละควรที่จะเอามาแบบอยู่เบื้องหลังมาทำงาน
พี่ก็เล่นดนตรีไปอยู่ในโบสถ์ตลอดอะไรเงี้ยแล้วก็วันอาทิตย์แล้วก็คริสต์มาสปีหนึ่งตอนนั้นอายุ18
วันอาทิตย์ จำเพลงตอนนั้นได้ไหม
I'm dreaming of a white Christmas
เพลงอ่ะไม่รู้ความหมายแล้วนะเหมือนเขาร้องจีบกูอะ <laughs> อ๋อก็คือเล่นอย่างเงี้ยมาตลอด
เล่นเพลงคริสต์มาส
เดี๋ยวนะแปลว่าตั้งใจเรียนมาทุกวันมีวันเดียวที่พี่ได้เล่นดนตรีคือวันอาทิตย์
ใช่ตอนนั้นอยู่ปีหนึ่งเองเพิ่งเข้าปีหนึ่งแล้วก็เล่นเปียโนอยู่ข้างหลังเวทีงานคริสต์มาสแล้วพี่บอยโกสิยพงษ์มาที่โบสถ์พอจบงานปุ๊บพี่บอยไม่เห็นหรอกพี่บอยก็เดินไปถามว่าแบบซีดีเปียโนที่บรรเลงที่เปิดอยู่ตลอดเวลาเนี่ยซีดีอัลบั้มไหนอยากซื้อไปฟังอะไรเงี้ยพ่อนะคุณพ่อก็บอกเปล่าโตเล่นอยู่ข้างหลังเวทีเขายังไม่รู้เลยว่าเป็นลูกของคุณพ่อ
โอ้
เขาก็เลยบอกว่าขอคุณพ่อว่าผมจะขออนุญาตแบบ ให้โตไปช่วยงานห้องอัดได้ไหมถ้าวันนั้นน่ะพี่บอยบอกว่าขอโตไปออกเทปได้ไหมอาจจะไม่มีวันนี้ก็ได้
อ๋อเปิดไปอยู่เบื้องหลังพ่อก็เลยบอกถ้าอยู่เบื้องหลังโอเค
ไปอยู่ใช่
งานไม่ได้หนักมาก
ใช่แล้วโตแล้วไงแบบปีหนึ่งแล้วอะไปอยู่เบื้องหลังเรียน A-BAC เลิกเย็นๆปุ๊บเราก็ไปห้องอัด3 ทุ่มอะไรเงี้ยแล้วเราก็ทำงานห้องอัดจนถึงตีหนึ่งตีสองขับรถกลับบ้านแล้วก็ตื่นเช้าก็ไปเรียนสมัยจะมียุคหนึ่งที่เพลงพี่บอยจะเป็นเปียโนเยอะๆ
หัวใจฉัน รักเธออยู่แต่ฉันไม่อาจที่จะเผยใจโอ๊ยตายแล้วอันนี้ก็พี่เหรอ
ใช่ เนี่ยก็พี่เป็นคนเล่นพี่เป็นคนเรียบเรียงดนตรีเพลงนี้ไงเพลงนี้ก็ใช่
เพลงรักของพี่ปูอัญชลี
ก็เป็นคนเรียบเรียงดนตรี
กูร้องไห้กับเพลงนี้โดยที่ไม่มีผัวนะพี่
เป็นคนทำ ร้อง อ๋อเหรอ
ใช่เหมือนฝนตกตอนหน้าแล้งน้ำตามาเลย
<laughs>
แล้วทำไมอยู่ดีๆวันหนึ่งเขาถึงเชื่อว่าเฮ้ยเธอไปอยู่ข้างหน้าได้แล้ว
เกิดขึ้นจากความไม่ตั้งใจเหมือนกันนะวันนั้นพี่บอยจะมีคอนเสิร์ตพอดีคอนเสิร์ตชื่อว่า Million Ways to Love พี่บอยเลยบอกว่าเนี่ยอยากจะแนะนำศิลปินรุ่นใหม่ของเบเกอรี่เนี่ยมีอยู่5คนเนี่ยมีโตโตเล่นเปียโนนะแล้วเดี๋ยวมีอีก4คนที่พี่กำลังมองอยู่เนี่ยมีบีเบนชลาทิศมีคิววงฟลัวมีมาเรียมมีเค้กขึ้นไปร้องพร้อมกันนะชื่อ
มีพี่มาเรียม
B5 ได้รุ่นใหม่ของเบเกอรี่ B5 พี่ก็บอกว่าพี่ก็ถามว่าแบบพี่บอยจะให้ผมขึ้นไปเล่นอะไรเพราะแบบทุกคนก็มาคอนเสิร์ตเพราะเขารู้จักเขาอยากมาดูพี่ป๊อตพี่นบอะไรผมเป็นใครเด็กคนนึงขึ้นไปเล่นอะไรเงี้ยแกก็บอกไม่เป็นไรหรอกขึ้นไปเล่นหรอกเพราะว่าพี่แบบพี่อยากให้คนเห็นอะไรเงี้ยแล้วหลังจากนั้นชีวิตก็เปลี่ยนเลยคนก็ให้สนใจให้ความสนใจที่5คนนี้แล้วก็สนใจเปียโนเพราะว่าเราเอาเปียโนมาเล่นคนเดียวเลย
แค่นี้เหรอ เพราะคนอื่นเขาร้องหมดเลยใช่ไหมพี่เบนก็มาร้องพี่มาเรียมพี่คิวแล้วก็พี่เค้กก็ร้องหมดเลยแต่เขาไปอยู่เบเกอรี่เขาไม่รู้จักใครในเบเกอรี่เนาะ
ใช่ ใช่ ใช่
แต่ไปทำงานเบื้องหลังกันนานมากเลยนะไม่รู้จักใครได้ไง
คือยอมรับตรงๆเลยคือว่าเราโตมากับเพลงแบบบอยแบนด์เพลง mass สมัยก่อนอะยุคแบบแกรมมี่ RS อะไรเงี้ยใช่ไหม
RS อ่ะ
ผมรู้จักแต่แบบ แบกใจจริงๆงงจะจริงๆ
โอ๊ ย แล้วทำไมตอนที่ Mission Four เราไม่เข้าเขา เราจะมาอยู่ B5 ทำไมแล้วเราเคยบอกเขาไหมเคยบอกกลุ่มเพื่อนๆเราใน
เลย
B5 ไหมว่า
บอกเขารู้ไม่แต่มัน
เฮ้ยเอาจริงๆนะ เราอยู่ทางนู้นมาตลอด
บอกแล้วก็บอกว่าไม่รู้จักแต่นี่คือข้อดีรู้ป่ะทำไมเพราะว่าพอพี่ไม่รู้จักเพลงเหล่านี้เราก็จะเริ่มใหม่เลยอย่าง intro เนี่ยก็เริ่มมาจากที่พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเพลงคนไม่เสร็จคือเพลงอะไรแล้วเขาก็เปิดให้ฟังรอบนึงอ๋อโอเคแล้วเราก็มาเล่นเราก็เล่นเลยอะไรที่มันเป็นของเรา
แค่รู้คีย์แค่นั้นพี่ก็ไล่ไปเลยถูกป่ะทำ
ไม่ต้องรู้คีย์แล้วเปิดมาก็เล่นได้เลย
วัดปะละอ่ะพี่เคยฟังไหมเพลง
พี่จะจำเนื้อไม่ค่อยได้แต่พี่จะจำคีย์ได้ว่ามันคีย์เมโลดี้โครงสร้างเป็นแบบนี้จะจำเนื้อไม่ค่อยได้
เขารักเธอเท่าไรฉันรักเธอมากกว่า ไม่รู้ว่าเท่าไร but I love you more ทำไมมันเพราะอ่ะ เฮ้ย คือแค่จำคร่าวๆมา
ใช่ ใช่
แล้วก็เปลี่ยนให้มันเป็นแบบสไตล์ของพี่ไปเลย
ใช่
แล้วตอนนั้นพี่บอยพูดว่าไงพอขึ้นครั้งแรก
พอหลังจากคอนเสิร์ตพี่บอยก็บอกว่าทำอัลบั้มบรรเลงเปียโนต่อไหมพี่ยังไม่มีเพลงร้องนะตอนนั้นพี่ก็ออกอัลบั้มบรรเลงเปียโนมาก่อนจนออก
อืม
B5 กว่าจะมาเป็น
เดี่ยวใช่ไหม
รักเธออะนู่นน่ะปี 2007นะผ่านไปแล้ว4 ปีตอนนั้นเราปล่อยรักเธอมาแล้ว1 เดือนผ่านไปแล้วมันกลายเป็นเพลงที่คน
เอาไปร้องหมดอืม
เป็นฮิตมากอะไรเงี้ย ใจหนึ่งอ่ะก็ดีใจนะแบบเซอร์ไพรส์มากใจที่2ก็คือแบบสวยแล้วกู สวยแล้วจริงๆเพราะว่าเราอะอยู่หลังเปียโนมาตลอดเราพูดไม่เก่งซานิจะเก่งซานิจะแบบพูดรู้ว่าอ่ะ
อืม
entertain คนพูดยังไงฮะ
อืม
พี่ไม่เคยเลยพี่ไม่เคยไปเที่ยวด้วยพี่ก็แบบซวยละเราทำไงวะเนี่ยพอเวลาไปเล่นแล้วต้องพูดอะไรอ่ะช่วงนั้นเป็นช่วงปรับตัวเยอะมากเป็นช่วงแบบเขินมากอ่ะออกมาแรกๆ
แต่ว่ามันก็กลายเป็นสไตล์พี่โตคือทุกคนก็จะรู้เลยว่าพูดนิ่งๆพูดนิ่มๆแต่เพลงต่อไปเป็นอย่างนี้นะครับอะไรอย่างนี้
ช่วงแรกๆเดี๋ยวนี้ไม่ได้เป็นอย่างนั้นแล้ว
อันน่าช่วงนี้เป็นยังไง
เดี๋ยวนี้ไม่ต้องนิ่มแล้วบางจังหวะมันก็ต้องมีแรงๆบ้างไม่จำเป็นต้องนิ่มตลอดเวลา
มืออย่ามามือ
เฮ้ย
แล้วตอนนี้คนรู้อยู่แล้วว่าแต่งงานกำลังจะแต่งใช่ไหมคะก็เลยไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้มีแบบความรักเราเป็นยังไงบ้างมีเป็นคนเจ้าชู้ไหม
ครับ เป็นคนปกติเป็นคนปกตินะที่นี้
จีบผู้หญิงอะจีบยังไง
จีบไม่ค่อยเป็นจริงๆฮะ
เอาเลยเหรอ รายการมัน
มึงว่าโอเคได้
ให้รายการ
ไม่พี่ว่าไม่ใช่รายการละพี่ว่าเป็นมึงนั่นแหละ บอกเลย
แล้วอย่างพี่ไบร์ทอะคือสเปคเลยป่ะแบบชอบผู้หญิงไทป์แบบนี้หน้าตาแบบนี้
ใช่พี่ชอบผู้หญิงตาโต
หนึ่งตาโตสองต้องพูดข่าวด้วย
ไม่ใช่ไม่ได้ลง detail ขนาดนั้นแหม
ไม่เกี่ยวอ๋อไม่ detail ขนาดนั้นเลยอ๋อแต่มันเคยมีไวรัลคลิปอันหนึ่งที่เขาบอกว่าพี่อ่ะกับพี่ไบร์ทอ่ะเคยเจอกันมานานมาก
ใช่ ใช่
ชอบเขาตั้งแต่ตอนนั้นไหม
ไม่จริงๆพี่กับไบรท์เจอกันตั้งแต่ปี 2003 หลังคอนเสิร์ตพี่บอยหลังคอนเสิร์ตพี่บอยปุ๊บมีรายการเข้ามาถ่ายเยอะมากหนึ่งในนั้นก็คือรายการที่ไบรท์ทำไบรท์เพิ่งมาเป็นพิธีกรเทปแรกด้วยแล้วก็เป็นพี่
อืม คือเขาก็ใหม่เราก็ใหม่
เขาก็ใหม่เขาก็เราก็ยิ่งพูดไม่รู้เรื่องว่าเราเป็นนักดนตรีเราก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกัน
เออ
เจอกันเกือบ7 คิวแบบวันนั้นอ่ะ
อืม
ถ่ายไปเรื่อยอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นเพื่อนกันกลับมาเจอกันอีกทีคือ10 ปีผ่านไป
ว่าคนมันจะเป็นคู่กันเนาะแต่ว่ามีคนบอกว่าตอน แรกๆเลยอ่ะที่พี่คบกับพี่ไบร์ทอ่ะการเดินการไปเที่ยวกันคือต้องเดินแยกกันเนาะ
ไม่ได้แยกกันหรอก พี่อะเดินห่างเองเพราะว่าพี่ไม่ชินจริงๆก็เดินคุยกันก็เดินกันปกติแต่เดินห่างกันอะเพราะว่าพี่ทำตัวไม่ถูก
ห่างแค่ไหนห่างแค่ไหน หมายความว่าทำตัวไม่ถูกต่อหน้าหมายเวลาคนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยหรอ
ทำตัวไม่ถูกเวลาค
มอง
นมองเราไม่เคยแบบเปิดเผยแล้วก็ไปไหนกับใครสองคนอะไรเงี้ยเราไม่เคยไงก็จะเป็นเรื่องหน่อยนิดนึงแรกๆก็ใช้เวลาการปรับตัวนิดนึงไบร์ทเคยบอกว่าอย่างนี้เรารับไม่ได้นะก็คงแบบเข้ากันไม่ได้หรอกเขาโตมาอีกแบบเขาเป็นผู้ประกาศข่าวเขาไม่ได้มาคิดเรื่องอะไรอย่างนี้ไม่ใช่วงการบันเทิงอ่ะ
อืม โอเค
นึกออกป่ะแล้วเราเป็นมาตรงนี้เราก็เลยบอกว่าขอเวลาหน่อยขอเวลาให้ชินนิดนึงอะไรเงี้ยเพราะว่าพี่ไม่ชินจริงๆ
หนึ่งพี่ทำงานอยู่เบื้องหลังตลอดด้วยแม้แต่กระทั่งเจอคนเยอะๆอ่ะพี่ก็ไม่ค่อยได้เจอถูกป่ะพอเรามาเป็นเบื้องหน้าเองปุ๊บเราก็คิดอยู่แล้วว่าซวยแล้ว
สวยแล้วเราต้องมานั่ง entertain แบบต้องมาพูดอะไรข้างหน้าเราก็นี่ก็เขินละ
แล้วพอไปเดินอยู่แบบตามห้างตามอะไรคนก็มองเราจากที่คนไม่เคยรู้จักเรามาก่อนเลย
เขิน ใช่คนก็
มันก็เลยกลายเป็นทำตัวไม่ถูก
ทำตัวไม่ถูกแรกๆตัว
เที่ยวห้างเข้าใจได้ เที่ยวต่างจังหวัดล่ะ
ไม่ได้ไปเลย ไม่เคยไป
ตลอด
น้อยมากคบกับไบร์ททำงาน7 วันไม่ค่อยได้ไปนานทีจะได้ไปแล้วเราก็โอเคกับเรื่องอย่างนี้มากเราไม่ได้รู้สึกว่าจำเป็นว่าจะต้องหยุดงานแล้วเพื่อจะหยุดไปเที่ยวแปลกไหม แต่นี่อย่าลืมว่าชีวิตของไบร์ทก็คือ นอนทุ่ม2 ทุ่มตื่นตี 2
เพื่อที่จะมาอ่านข่าวก่อน
เพื่ อนี่อ่านข่าวแล้วก็อ่านข่าวพอจบรายการตอนเช้าเขาเลิกงานประมาณแบบ11 โมงเขากลับไปนอน 4-5 โมงต้องตื่นมาดูข่าวตอนเย็นด้วยเพราะว่ามันต่อกันไงแล้วก็ทุ่มหนึ่งนอนละ
นอน เฮ้ยทำงานหนักมากเลยนะ
ใช่หนักมาก
เคยบอกเขาไหมว่าเธอพอแล้วมั้ง
คนคู่กันอะ เวลาอีกคนหนึ่งเขาหน่อยเวลาอีกคนหนึ่งเหนื่อยถึงแม้เราจะเหนื่อยด้วยเราต้องพยายามฝืนเข้มแข็งกว่าปกติไว้เพราะมันต้องประคองกันไปแต่ก็จะมีเวลาที่บอกว่าเฮ้ยพักบ้างมันก็ต้องมีเวลาค่อยๆผ่อนช่วยๆกันผ่อน
ไม่แต่หนูกำลังงงว่าตั้งแต่คบกันมาต่างจังหวัดไม่เคยไปด้วยกันอยู่กันสองคนนะสองคนเลยนะแบบที่ไม่มีคนอื่นเลยกี่ครั้ง
ไปเที่ยวกับที่บ้าน มีก็มีชีวิตปกติเวลาตอนกลางวันเราไปนู่นไปนี่แล้วก็มีเวลาอยู่พูดถามมาตรงๆนะรู้ว่าพยายามจะวนมาเพื่อคำถามพี่ตอบไปเลยว่ามันก็มีเวลาของเราเอง จบเวลา มีไว้ให้หาต้องจัดไว้เลยถูกว่าถ้าเกิดคุณคอยว่าเมื่อไหร่ว่างเดี๋ยวเจอกันนะ
ล็อกเลยเหรอล็อกเลยเหรอ
มันไม่มีทางคุณต้องล็อกคอดิ
ล็อกเลยเหรอ เนี่ยนะ
พี่ว่าคนดูรายการนี้จะมองพี่เปลี่ยนไปแล้วเนี่ย
ตอนเนี้ยย้ายไปอยู่ด้วยกันหรือยัง
<laughs> ยังครับตอนเนี้ย กำลังสร้างบ้านอยู่เริ่มสร้างบ้านแล้วต่อเติม
อ๋อก็คือเรือนหอใช่ไหม
ใช่วางไว้ปีหน้าถ้าเป็นไปได้เราจะได้จัดงานฉลองสักทีไงเนี่ยจะได้เชิญไปได้สนุกสนานกันไงตอนนี้ไปไม่ได้เพราะว่าติดโควิดก็เลยยังจัดงานอะไรไม่ได้
แต่เขาเป็นผู้ชายโรแมนติกมีเพลงไหนบ้างที่แต่งให้พี่ไบร์ท
นี่เลยได้โปรโมทเลยตอนพี่ทำตอนนี้พี่ทำตัว Bright Channel อยู่ใช่ป่ะ YouTube พี่ก็แบบเอาเพลงเก่าอะที่แบบเคยแต่งตอนจีบเขาอะมาเปิดฟังกันตอนนั้น write ซีดีให้เพลงนี้อยู่สุดท้ายของซีดีเลย
ขอฟังร้องด้วยนะ เพราะจังเลย
คือเพราะ ยังตอนนั้นยังไม่ชินไงที่บอกใช่ไหมว่าแบบการไปเดินไหนเนี่ยเราขอเวลาเขาเราก็เลยแต่งว่าแบบ
อืม อ่ะ
ก็เพราะฉันไม่ชินกับคำว่ารักคำนั้นฉันไม่ชินมีเธอให้คิดถึงทุกๆวันฉันไม่ชินเวลาที่เราต้องไกลไม่เป็นนั้นทำอะไรก็ใครมาแย่งที่ฉัน และยิ่งไม่ชินเวลาต้องเจออะไรก็จะมีแต่หน้าเธอลอยมาเสมอไป เนี่ยมาแต่งให้เองเลยคือแต่งแบบแต่ง <laughs> เฮ้ยตอนฟังตอนเนี้ยพี่ก็ไม่ไหวเหมือนกันฟังตอน
เฮ้ยวันนี้คุยแล้วน่ารักมากจะบอกว่าเป็นผู้ชายอบอุ่นแล้วก็จริงๆนะพี่โตเขาแค่รู้สึกว่าเขาไม่อยากให้คนรู้สึกว่าเขานุ่มนิ่มจนเกินไปคือคุยเล่นกับเขาได้ตามปกติขอบคุณนะคะนี่โตกับน้องสกอตไบร์ทเองค่ะลาไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณพี่โตนะคะ
ขอบคุณครับ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
โอ้โหมีเพลงใหม่ทำกับนิชคุณน่ารักอะไรเบอร์นี้นี่ฟังแล้วเพราะมากพี่มา
น่ารักอะไรเบอร์นี้ ซานิต้องสวยอะไรเบอร์นี้ฉันยอมให้เธอหมดแล้วเอาใจฉันไป เอาตัวทั้งหัวใจ โดยไม่รับคืน ไง
แล้วก็เป็นการร่วมงานกับนิชคุณนะครั้งแรกเลย
ใช่เป็นครั้งแรกเลยตอนแรกคิดว่าเป็นไปไม่ได้หรอกแต่ก็ไม่ลองไม่รู้ก็เลยไลน์ไปถามนิชคุณดู
นะเขาโอเค
เขาโอเคตั้งแต่ยังไม่ฟังเพลงแล้วเขาบอกโอเคครับดีใจมากเลยครับพี่โตครับ
นิชคุณเนี่ยคือมาร้องแรปให้เพราะฉะนั้นอยากให้ไปฟังเพลงนี้กันเยอะๆนะคะจะได้รู้ว่าจริงๆแล้วผู้หญิงสวยเนี่ยมีเกือบทั้งโลกนะสวยในแบบของคุณน่ารักในแบบของคุณ
ใช่ครับ ใช่ซานิก็น่ารักนี่
เลยต้องมีคำชมว่าน่ารักอะไรเบอร์นี้ขอบคุณนะคะ
ใช่
อย่าลืมนะคะดูคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะแล้วก็ดูคลิปเก่าๆได้ตรงนี้เลย น่ารักอะไรเบอร์นี้ กู